สถานการณ์ของ 3 จังหวัดบนพื้นที่สูงในภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเส้นทางคมนาคมยากลำบาก ห่างไกลทุรกันดาร จังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีพื้นที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน และเป็นพื้นที่ตะเข็บชายแดน มีการปลูกฝิ่นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีความเชื่อว่าเป็นยารักษาโรค ทำให้มีจำนวนผู้ติดฝิ่นสูงขึ้น เมื่อติดฝิ่นทำให้ร่างกายทรุดโทรม ทำให้เกิดปัญหาครอบครัว อาชญากรรม ทำให้เกิดปัญหาสังคมขึ้น ความพยายามในการแก้ปัญหาในอดีตไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติพระบรมราชชนนี ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานในท้องถิ่นและทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ 3 จังหวัดดังกล่าว พันธกิจนี้เริ่มจากการพูดคุยกับผู้นำชุมชนในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของผู้ติดฝิ่น ได้มีการก่อตั้งศูนย์เยียวยาผู้ติดฝิ่นแห่งแรกที่บ้านสันติวนาอำเภอชัยปราการ ผู้ติดฝิ่นสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาและรับยาเพื่อไปบำบัดได้โดยสะดวก ครอบครัวมีบทบาทสำคัญในการเข้าถึงสถานพยาบาลของรัฐอย่างเท่าเทียม รวมถึงการใช้เมทาโดนอย่างถูกวิธี การแก้ไขกฎหมายและการควบคุมการใช้เมทาโดน สามารถเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยคนในชุมชนมีบทบาทสำคัญ เพื่อให้กลุ่มชาติพันธุ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นอาสาสมัครในชุมชนได้เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนและนำไปสู่การถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้ป่วยไปสู่ผู้ป่วยอีกคนอื่นๆ ผู้ติดฝิ่นได้รับความช่วยเหลือมีจำนวน 2,288 คน มีจำนวนศูนย์เพิ่มขึ้นเป็น 7 แห่งในเขตอำเภอ ปัจจุบันขยายผลประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นอีก 25 ชุมชน ส่งผลให้ผู้ติดฝิ่นมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเป็นที่ยอมรับกับคนในชุมชน และที่สำคัญ คนในพื้นที่สามารถดูแลและพึ่งพาตัวเองได้